สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวก็มาต่างจังหวัดนะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์อากาศเย็นมากๆ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะ แล้วก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่มิวเนี่ยจะมา review แปรงแต่งหน้าที่มิวใช้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามมิวเข้ามากันเยอะมากว่าให้ review แปรงแต่งหน้าที่มิวใช้นะ แล้วมิวมาต่างจังหวัดนะคะ มิวขนเครื่องสำอางทั้งหมดเนี่ยใส่กระเป๋านี้มานะ เพื่อนมิวให้มารู้สึกเขาจะได้มาแล้วเขาก็ให้มานะคะ ซึ่งเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วมิวก็ใส่เครื่องสำอางทุกอย่างในนี้ แล้วก็จากที่เพื่อนๆได้เห็นนะ ในรูป Facebook หรือว่าวิดีโอก่อนหน้านี้ที่มิวแต่งหน้าไปงานแต่งงานเนี่ยมิวใช้อุปกรณ์และแปรงแต่งหน้าทั้งหมดนี้ในการแต่งหน้าลุคที่ค่อนข้างจะเป็นทางการ smoky คือแต่งหน้าได้ทุกลุคแปรงแต่งหน้าที่มิวจะมา review วันนี้เนี่ยคือแปรงแต่งหน้าที่ใช้ได้จริงนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูรวมๆก่อนนะ นี่นะคะคือแปรงทั้งหมดมีทั้งแปรงแต่งหน้าและแปรงทาตานะคะ เราก็จะมาเริ่มจากชิ้นใหญ่ก่อนละกันที่เป็นสำหรับแปรงทาตานะคะ นี่นะคะก็ดูโดยรวมก่อนนะ นี่นะ แล้วก็แปรงแต่งหน้าทั้งหมด ที่มิวแปรงทาสำหรับทาหน้าเนี่ยมีทั้งหมด 4 อันด้วยกัน ก็คือตัวแรกนะคะเป็นแปรงสำหรับทาแป้ง <laughs> เป็นแปรงสำหรับทาแป้งยี่ห้อของ Beauty Buffet นะคะ ซึ่งแปรงตัวเนี้ยมิวแนะนำมาหลายครั้งมากๆ ซึ่งเป็นแปรงที่ดีมากๆเลยมิวซื้อตามเพื่อนสนิทนะคะ หลายปีมากแล้ว แล้วก็ไม่เคยทำให้มิวผิดหวังจริงมิวใช้ทุกวันเลยนะคะ คือมีลักษณะเหมือนคาบุกิบะแล้วก็คาบุกิเป็นแปรงคาบุกิอะนะคะ สามารถใช้ลง Mineral Foundation ได้นะคะ แล้วก็ เป็นขนเนี่ยเป็นขนสังเคราะห์นะคะ แล้วทุกเช้าเนี่ยมิวจะชอบใช้แปรงตัวเนี้ยลงแป้งทั่วหน้าแบบนี้นะคะ คือสมมุติว่าแป้งพัฟใช่ไหมคะที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยมิวจะไม่ใช้แปรงที่เขาให้มาแต่มิวจะใช้ แปรงอย่างนี้นะคะ กดลงไปในตัวแป้งแล้วก็ทาทั่วหน้าเพราะว่ามันจะให้การปกปิดที่บางเบากว่า แล้วก็ไม่ให้ความปกปิดที่หนาเกินไปนะคะ แปรงที่ 2 ต่อมาก็คือแปรงที่มิวใช้สำหรับการ contour หรือ shading นะคะ ซึ่งตัวนี้มิวสั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตเป็นแปรงรู้สึกจะของยี่ห้อ S มิวจำชื่อยี่ห้อไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเป็นเซตที่มา 3 อันนะคะ เดี๋ยวจะไป research ดูใน Google แล้วจะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ซึ่งแปรงตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะโค้งมน อันนี้รู้สึกจะเป็นขนสัตว์นะคะ มิวชอบใช้ในการ contour shading หน้ามากเลยนะคะ คือเข้าไปในข้างแก้มเราได้พอดี แล้วก็สามารถเอามา light ข้างจมูกได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยมิวไม่ค่อยชอบใช้เพราะว่า มันเป็นรู้สึกไอตัวเนี้ยจะเป็นขนสัตว์แล้วเวลาเอาไปล้างเอาไปซักเนี่ยสีมันจะตกออกมาเป็นสีดำๆด้วยนะคะมิวก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า มันคุณภาพไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าด้านนี้เนี่ยโอเคเลยนะคะสำหรับแปรงทาหน้าตัวต่อไปเนี่ยมิวซื้อมาจากตลาดนัดเลยนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าแปรงที่ซื้อจากตลาดนัดก็คุณภาพดีเหมือนกันนะคะ แล้ว2ตัวนี้เนี่ย เป็นขนสังเคราะห์นะคะ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการปรับ ปัด brush on นะคะ ก็ตัวนี้นะคะมีลักษณะโค้งมนถ้าเกิดเทียบกับตัวปัด contour ก่อนหน้านี้นะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่านะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยแน่นขนจะไม่ค่อยแน่น เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับการเอามาเกลี่ยหรือว่าสามารถปัด contour แบบว่าต้องการให้แบบฟุ้งๆทั่วหน้าอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะคะ มีลักษณะ จะเล็กกว่านิดนึงตัวนี้นะคะโมจะชอบเอามาปัดแก้มด้านข้างแบบนี้ก็มาถึงแปรงทาตามั่ง
สำหรับต่อไปนะคะ
ก็คือแปรงทาตาเนี่ยมิวก็มีจากหลาย ๆ ที่รวมกันนะคะ เอาตัวนี้ก่อนละกันตัวนี้นะคะ มีลักษณะเป็นพุ่มอย่างนี้นะ เหมาะกับการมิวชอบเอามาเขียนใต้ขอบตาอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึง 100 บาทนะคะ ยี่ห้อ แอนนาเซีย 903 รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะมีขายที่ร้าน Eve and Boy เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปของ Gino McCray หรือว่า Beauty Buffet นะคะ เป็นแปรงหัวตัด ซึ่งสามารถเอามาเขียนอายไลเนอร์แล้วก็มา light ใต้ขอบตาได้นะคะ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพง แล้วก็อันนี้เป็นแปรงปัดคิ้วนะคะ ของยี่ห้อ Elf มิวก็ชอบเหมือนกันเอามาปัดคิ้วแบบนี้นะ แล้วก็แปรง2ตัวนี้เนี่ยมูชอบเอามาลงไฮไลท์ใต้โหนกคิ้วนะคะมูมี 2 อันเลยรู้สึกอันนี้จะราคา ไม่ถึง100ประมาณ 40-50 นะคะ ซึ่งแปรงตัวนี้เนี่ยมันเป็นยี่ห้อ Life Companion นะคะ เป็น Eye Blending Brush ซึ่งหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตตรงแผนก Beauty นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากขนมันจะไม่ค่อยแน่นนะคะ เป็นขนสังเคราะห์แล้วก็มิวเอามาทา shading ใต้โหนกคิ้วแบบนี้นะคะ ทุกวันเลย แล้วก็สามารถคัดเบ้าได้นิดหน่อย แต่ว่าจะเน้นไปทางฟุ้งๆมากกว่านะมิวก็เลยมี 2 อันตัวหนึ่งสำหรับคัดเบ้าสีน้ำตาลตัวหนึ่งมิวจะไม่ลงสีเข้มเลยจะใช้สีโทนขาวหรือโทนสีเนื้อตลอดเลยนะ แล้วก็ตัวคัดเบ้าตัวต่อไปที่มิวชอบมากตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Coastal Scents นะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆแปรงของ MAC มากเลยนะคะ เป็นขนสีขาว แต่นี่มูใช้จนเป็นสีน้ำตาลแล้วนะ ก็เอามาคัดเบ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ blend ซึ่งลุค smoky eye ที่เพื่อนๆเห็นใน Facebook Fanpage ที่เป็นลุค smoky eye สีน้ำเงินนะคะ มิวก็ใช้ตัวนี้ในการทำนะ แล้วก็ สำหรับแปรงตัวนี้นะคะ มิวไม่ค่อยได้ใช้หรอก เป็นของยี่ห้อ Oriental Princess นะคะ มีลักษณะหัวเล็กๆแบบนี้นะคะมูชอบเอามาลงไฮไลท์ใต้ตาตรงนี้นะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าขนาดมันเล็กนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ด้วยนะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยแปรงทาลิปตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Bobbi Brown ซึ่งมันมากับ เซตของ Highlight Shimmer Brick นะคะ ซึ่งมันมีลิปด้วยเป็น Limited Edition นะมิวก็ชอบมากเลยแปรงทาลิปตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ 2 ตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อ Ashley นะคะ ตัวนี้ที่ Eve and Boy ก็มีขายนะคะ เป็นแปรงพุ่มๆอย่างนี้ขนสังเคราะห์เนื้อขนไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แต่ว่า เอามาลงสีตรงนี้นะคะทำเป็นตัว V shape ด้านหลังเหมาะมากนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะของยี่ห้อ Life Companion อีกแล้วซื้อที่แผนก Beauty ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ราคาก็ไม่แพงลักษณะขนตัดนะคะสำหรับตัวนี้กับตัวยี่ห้อ Beauty Buffet เนี่ย จะเหมือนกันเลยก็คือเอาไว้เขียนอายไลเนอร์สังเกตได้จากมันเลอะนะคะมิวใช้เขียนอายไลเนอร์วันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ review แปรงแต่งหน้านะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ย ขอคอมเมนต์เข้ามานะคะ ให้มิว review แปรงแต่งหน้ามานานมากนะคะ วันนี้ก็ได้โอกาสมาทำให้แล้วนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน หลายคนเข้าใจว่าการเริ่มแต่งหน้าเนี่ยต้องซื้อแปรงแพงๆนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องไม่จริงเลย ถ้าเกิดรู้จักเลือกสรรคัดหานะคะ แปรงราคาถูกคุณภาพดีเนี่ยมีเยอะแยะมาก ไม่จำเป็นต้องไปสั่งจากเว็บไซต์จากเมืองนอกด้วยนะ บ้านเราก็มีขายนะคะ นี่ดูจากตรงนี้นะคะ ตัวที่มิวไปซื้อสั่งมาจากเมืองนอกเนี่ยก็มีแค่ตัว 2 ตัวเท่านั้น คือตัวนี้ กับตัวนี้นะคะที่เป็นของCoastal Scents เพราะว่าบ้านเราเนี่ยจะไม่มีแปรง blending brush ที่เป็นลักษณะนี้นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ แล้วก็ลากันไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี